ปืนฉีดแอลกอฮอล์กำลังเป็นที่พูดถึงในโลกออนไลน์ว่าเป็นอุปกรณ์ที่สามารถทำความสะอาดและฆ่าเชื้อโรคได้ ส่งผลให้ราคาของอุปกรณ์ชิ้นนี้พุ่งสูงไปแตะหลักพันบาท แล้วปืนฉีดแอลกอฮอล์สามารถฆ่าเชื้อโรคได้จริงหรือไม่ วันนี้เราแบไต๋ให้คุณรู้ครับ ปืนฉีดแอลกอฮอล์ปืนพ่นฆ่าเชื้อ ปืนพ่นนาโน คือชื่อเรียกอุปกรณ์ที่มีวางขายอยู่มากมายในโลกออนไลน์โดยอุปกรณ์ชิ้นนี้มีลักษณะคล้ายปืนฉีดน้ำที่มีกระบอกเก็บน้ำยา สามารถทำงานได้โดยอัตโนมัติด้วยกำลังไฟฟ้า เพียงกดปุ่ม อุปกรณ์ก็จะฉีดพ่นน้ำยาออกมาเป็นละอองฝอยขนาดเล็ก และมีแสงสีฟ้าที่พ่อค้าแม่ค้าบางคนกล่าวอ้างว่าเป็นรังสีอัลตราไวโอเลตที่สามารถฆ่าเชื้อโรคได้ ปัจจุบันยังไม่มีหน่วยงานใดออกมารับรองประสิทธิภาพและความปลอดภัยของอุปกรณ์ชิ้นนี้ ทางสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.จึงได้ออกมาให้คำแนะนำว่า วิธีการฆ่าเชื้อบนพื้นผิวและวัสดุอุปกรณ์ที่ถูกต้องและมีประสิทธิภาพ ควรใช้ผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อโรคที่ได้รับอนุญาตจากอย.เทราดหรือเช็ดบนพื้นผิว วัสดุอุปกรณ์ที่ทำความสะอาดแล้วทิ้งไว้ให้เปียกตามระยะเวลาที่กำหนด และปฏิบัติตามคำแนะนำบนฉลาก ด้วยความห่วงใยนี้มีที่มาจากการทำงานของปืนฉีดแอลกอฮอล์ที่พ่นน้ำยาออกมาเป็นละอองฝอยขนาดเล็กๆ ซึ่งอาจจะเล็กเกินไปที่จะฆ่าเชื้อโรคได้ ประกอบกับการใช้พลังงานไฟฟ้าทำให้อุปกรณ์สามารถพ่นน้ำยาได้ไกลและแรง จึงอาจเกิดอันตรายจากการฟุ้งกระจายของเชื้อโรคทำให้ได้ผลเสียมากกว่าผลดี ส่วนแสงสีฟ้าที่มีการกล่าวอ้างว่าเป็นรังสีอัลตราไวโอเลตซึ่งสามารถฆ่าเชื้อโรคได้ หากเป็นจริงอาจเป็นอันตรายต่อดวงตาและผิวหนังได้ ท่ามกลางการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสในขณะนี้ เป็นที่เข้าใจได้ว่าประชาชนมีความตื่นตัวในการหาซื้ออุปกรณ์ที่จะช่วยลดอันตรายจากเชื้อโรค แต่ก็ต้องยอมรับว่ามีผู้ไม่หวังดีกลุ่มหนึ่งที่ต้องการหารายได้จากความหวาดกลัวของผู้คน หากคุณพบสินค้าที่โฆษณาว่าสามารถลดอันตรายจากเชื้อโรคลงได้ ไม่ว่าจะเป็นยาชุด อุปกรณ์ฆ่าเชื้อ หรือแม้แต่ชุดตรวจเร็วอย่าง Antigen Test Kit ก็ขอให้ตั้งข้อสังเกตไว้ก่อน อย่ารีบร้อนสั่งซื้อสินค้านั้น ด้วยความห่วงใยทางแบไตขอแนะนำให้คุณตรวจสอบข้อมูลของสินค้าดังกล่าว จากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือ โดยสามารถค้นหาได้จากเว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.รวมถึงเว็บไซต์ของศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม www.antifakenewscenter.com ที่ได้ทำการรวบรวมข้อมูลและตรวจสอบข่าวปลอมที่เกี่ยวข้องกับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส หากค้นหาแล้วไม่พบข้อมูล แต่คุณยังมีความกังวลสงสัยในตัวผลิตภัณฑ์ สามารถเลือกปุ่มแจ้งเบาะแสข่าวที่น่าสงสัย เพื่อให้ทีมงานตรวจสอบข้อมูลต่อไปได้ครับ การกำจัดเชื้อโรคตามพื้นผิวที่เหมาะสมและประหยัดกว่า คือการเทราด หรือเช็ดบนพื้นผิวด้วยน้ำสบู่ ผงซักฟอกหรือแอลกอฮอล์ส่วนการฉีดพ่นด้วยปืนฉีดแอลกอฮอล์นั้น ยังไม่มีหน่วยงานใดออกมารับรองประสิทธิภาพและความปลอดภัยในการใช้งาน หากคุณมีในครอบครองแล้ว ขอให้สวมอุปกรณ์ป้องกัน และใช้งานด้วยความระมัดระวังสูงสุดเลยนะครับ